ข้ามไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับมณฑลซานตงของประเทศจีนเจอกับหิมะตกหนักเป็นประวัติการณ์ครับแม้แต่พื้นที่ชายฝั่งชายหาดยังมีหิมะที่ปกคลุมหนาแบบนี้ครับ ที่เห็นนี่เป็นชายหาดนะครับคุณผู้ชมชายฝั่งทะเลเมืองหยานไถมณฑลซานตงของประเทศจีนมีหิมะตกลงมาอย่างหนักครับจนทำให้หิมะนั้นขาวโพลนกลายเป็นภาพอย่างที่เห็นนะครับ ขณะที่มีเรือประมงติดค้างตามบริเวณชายฝั่งด้วยหลังหิมะตกและทำให้ทะเลที่อยู่ใกล้ๆกับชายฝั่งมีสภาพเป็นน้ำแข็งเรือก็เลยไม่สามารถขยับไปไหนได้นะครับ คาอยู่แบบนี้ครับ ด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาของจีนเปิดเผยว่ามีหิมะตกลงมาหนาถึงห้าสิบสองเซนติเมตรซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ทำลายสถิติเดิมเมื่อปี สองพันห้า ที่มีหิมะตกลงมาหนาสามสิบเก้าเซนติเมตรทั้งนี้มวลอากาศหนาวเย็นได้เคลื่อนตัวจากไซบีเรียของรัสเซีย แล้วก็เคลื่อนตัวแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศจีนเลยทำให้ประเทศจีนมีหิมะตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและทำให้บางพื้นที่มีอุณหภูมิลดลงติดลบถึงสามสิบองศาเซลเซียสครับ